five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆในห้านาที
สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันก่อนเนี่ยมี วิดีโอหนึ่งนะครับที่ น้องเอ่อ เอช อาร์ Manager ผมก็ส่งมาให้ผมดูนะฮะซึ่งผมว่าหลายท่านคงเห็นแล้วล่ะนะมันเป็น วิดีโอของ University of Bristol แต่ผมเพิ่งเคยเห็นนะฮะครั้งแรกที่ดูแล้วก็ชอบมากเลย เขาบอกว่าเราเรียนรู้อะไรจาก การคล้ายๆอพยพไม่ไม่ใช่อพยพย้ายถิ่นของห่านได้บ้างนะฮะ ของห่านนะฮะคือห่านเนี่ยมันก็จะย้ายถิ่นก็ก็เหมือนกับพวกสัตว์ปีกชนิดอื่นเนาะเวลาแบบมัน หนาวๆใช่ไหมครับมันก็จะย้ายถิ่นไปที่ที่ ร้อนกว่าเนี่ยนะฮะ เวลาห่านฟอร์มการบินนะเวลาเราเห็นบินเนี่ยเขาจะบินเป็นตัว V หัวไปข้างหนึ่งนะครับเป็นอย่างเงี้ยนะฮะเป็นตัว V พุ่งหัวไปข้างหนึ่งนะครับซึ่งการบินแบบนี้เวลาอยู่ใน formation นี้เนี่ยนะฮะเอ่อ มันจะช่วยส่งแรงให้กับตัวข้างหลังนะครับคิดง่ายๆเหมือนกับ เวลาเราเห็นนักวิ่งมาราธอนนะแล้วเขามีคนวิ่ง เกาะอยู่ข้างหน้านะฮะมันจะทำให้เหมือนลมไม่ต้านเยอะอันนี้หลักการหลักการคล้ายๆกันอันนี้เป็นการยก เป็นคล้ายๆแรง uplift นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ห่านตัวที่อยู่ข้างหลังอ่ะก็จะใช้แรงน้อยกว่านะครับน้อยกว่าบินตัวเดียวถ้าเกิดว่าออกไปบินตัวเดียวเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยจะเหนื่อยกว่าเยอะเลยนะฮะในการบินให้ได้ระยะทางเท่ากันเพราะฉะนั้นบินอยู่ด้วยกันเหนื่อยน้อยกว่าไปได้ไกลกว่านะฮะอันที่สองก็คือว่าไอ้ห่านตัวแรกนะครับซึ่งจะเหนื่อยสุดนะเพราะว่า เพราะว่ามันจะเป็นตัวนำใช่ไหมฮะ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าเป็นเป็นเป็นผู้นำคนเดียวตลอดทางบินบินไปเดี๋ยวก็สลับตัวกันสลับตัวกันนะฮะมาอันนี้ก็คือ leadership สามารถเปลี่ยนได้แล้วก็มันลดโหลดกับการการทำงานด้วยในในในการทำงานเนี่ยจริงๆผมคิดว่า โอเคเรามีตำแหน่งหัวหน้าอยู่ก็จริงแต่ว่าไม่ใช่ว่าหัวหน้านี้จะต้อง เป็น leader ทุกทุกครั้งนะฮะในการทำงานโดยเฉพาะยุคใหม่เนี่ยหลายครั้งก็อาจจะให้น้องในทีมขึ้นมาเป็น leader ก็ได้นะครับ อันที่สามก็คือว่า เวลาห่านอยู่ในอยู่ในไอ้ formation เนี่ยนะฮะมันจะ มันจะเอ่อส่งเสียงนะตัวหลังๆข้างหลังนะครับจะส่งเสียงให้กำลังใจตัวข้างหน้านะครับแล้วก็เหมือนสื่อสารกันนะฮะอันนี้ก็คือ feedback กับ communication นั่นเองนะครับ แล้วก็ในกรณีที่มีห่านสักตัวหนึ่งเนี่ยนะครับเอ่อเอ่อ แค่บาดเจ็บนะแบบเหมือนกับ อาจจะป่วยหรือบาดเจ็บเนี่ยนะฮะจะมีห่านสองตัว คือคือบินต่อไม่ได้ใช่ไหมไอ้ฝูงก็จะบินไปแต่ห่านสองตัวจะอยู่กับห่านตัวนี้เพื่อที่จะรอบินกับฝูงต่อไปจนจนคือต้องรอให้หายก่อนแล้วถึงจะบินไปด้วยกันนะครับจะมีคนเฝ้าอยู่จะไม่ปล่อยไปตัวเดียวนี่ก็คือ empathy บางทีเนี่ย เรา เราก็อาจจะ เพื่อนเราในที่ทำงาน ก็ไม่ได้เข้มแข็งหรือไม่ได้ทำอะไรได้ดีตลอดเวลาบางทีถ้าเรารู้สึกว่าโอเคเรามี empathy กับเขาเราเข้าใจเขาเนี่ยนะฮะมันก็จะช่วยให้ ให้เอ่อ การทำงานเป็นทีมเนี่ยดีขึ้นกล่าวโดยสรุปก็คือ เวลาทำงานด้วยกันเนี่ยบทเรียนจากเรื่องนี้คือทำงานด้วยกันไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยนะฮะ เอ่อช่วยให้ทำงานได้ดีขึ้นเยอะนะครับแล้วก็ ทีมเนี่ยดีกว่าทำคนเดียวแน่นอนนะครับ Teamwork Leadership Communication แล้วก็ Empathy นะฮะนี่คือบทเรียนที่เราได้จากการอพยพของฝูงห่านไม่ใช่อพยพย้ายถิ่นนะครับยามเปลี่ยนฤดูของฝูงห่านนั่นเองนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆในห้านาที